อึ้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่แตงโม ขู่กระโดดบันไดโรงพัก หลังนักข่าวรุมจี้ถามความคืบหน้าคดีวันที่ เก้า มีนาคม หกห้า ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรี ได้พานางภนิดา คุณแม่ของสาวแตงโมนิดา ขึ้นรถกระบะตำรวจ เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้มีเหตุชุลมุนเล็กน้อย ที่สภ.เมืองนนทบุรี เมื่อคุณแม่มีสีหน้าที่เคร่งเครียด เดินฝ่าวงล้อมนักข่าว แต่ถูกนักข่าวถามจี้ เรื่องความคืบหน้าคดี และประเด็นทนายกฤษณะซึ่งแม่บอกห้ามนักข่าวอย่าเข้ามา พร้อมขู่ว่าถ้าไม่ฟังจะกระโดดบันได ทำให้นักข่าวต่างตกใจและล่าถอยออกมา พร้อมบอกให้แม่ใจเย็นๆ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที ตำรวจได้พานางภนิดาลงจากอาคารกองบังคับการสืบสวนสอบสวน ก่อนพาไปส่งที่รถและเดินทางออกไปทันที โดยไม่ทราบจุดหมาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ